สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับเนื้อหาหลักภาษาไทย by ครูรส คุณครูจะมาชวนเด็กๆ มาเรียน มาตรากลม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นคุณครูมีนิทานนะคะ มีนิทานให้เด็กๆช่วยกันอ่านนะคะ นิทานนายมาตรากลม นิทานเรื่องสามคนสามความดี จอมตุ่มและโอมเป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสามเป็นเด็กดีมีน้ำใจ ชอบช่วยผู้ใหญ่ทำงาน จอมชอบช่วยพ่อใช้เสียม ขุดหลุมปลูกต้นไม้ เช่น ต้นมะขาม มะยม ชมพู่ และชะอม ตุ่มชอบช่วยแม่ทำงานบ้าน เช่น ล้างจานชาม ช้อนส้อม ส่วนโอมชอบช่วยพ่อซ่อมแซมของใช้ที่ชำรุด เช่น โคมไฟ เมื่อพบผู้ใหญ่ทำงาน เด็กทั้งสามจะอาสาเข้าไปช่วยอย่างเต็มใจ เด็กทั้งสามจึงได้รับรางวัลเด็กดีมีน้ำใจ นะคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะคำในมาตรากลมมีคำว่าอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆจากนิทานที่เด็กๆได้ฟังเด็กๆได้อ่านแล้วนะคะ เด็กๆเคยทำความดีอะไรบ้าง แล้ว เด็กๆรู้สึกอย่างไรในการทำความดีนั้นๆนะคะ ต่อไป คุณครูจะให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรากลม มาตรากลมก็คือ คำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด อย่างตัวอย่างเช่น คำว่าชาม ชออามอชาม สอโอมอสมไม่โทส้มนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาอ่านคำ ต่อไปคุณครู ให้เด็กๆมา เล่นปริศนาคำทายกันดีกว่านะคะ เรามาเล่นปริศนาคำทายกันนะคะ อะไรเอ่ย กันแดดกันฝน คนถือได้กางไว้บนศีรษะ อะไรคะ ช่วยกันตอบหน่อยสิคะเด็กๆ อะไรเอ่ย กันแดดกันฝน คนถือได้กางไว้บนศีรษะ เฉลย ติ๊กตอก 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 อะไรคะ คำในมาตรากลม คำว่า รอโอมอรมไม้เอก ร่ม เก่งจังเลยค่ะ คำต่อไป ช่วยกันอ่านค่ะ ฉันคืออะไร เป็นปลาดุร้าย น่าอันตราย กินคนก็ได้ โอ้ เป็นปลานะคะ ดุร้ายด้วย ใครจะตอบข้อนี้ได้ ฉลามนะคะ ฉลาม คำต่อไป คำต่อไป ฉันคืออะไร ดื่มได้อร่อยดี คุณค่ามากมี สีขาว หวานมัน นะคะ ติ๊กตอก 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 ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ อะไรคะ นม นออุมอ นม นะคะ นออุมอ นม ต่อไป ฉันคืออะไร คู่กับได้เย็บผ้า ร้อยสอยไปมาใช้ผ้างดงาม ให้ผ้างดงามค่ะ ฉันคืออะไร คู่กับได้ เฉลย เป็นไงคะ เข็ม ขอเอะมอเข็มนะคะ ถ้าเด็กๆใช้เด็กๆต้องระวังหน่อยนะคะ ต่อไปค่ะ ฉันคืออะไร ผลไม้มีสี มีวิตามินซี ประโยชน์มากมาย ไม่ยากนะ ข้อนี้มีวิตามินซีด้วยนะ มีวิตามินซีเยอะมากเลย เฉลยคือ ส้มนะคะ สออุมอสมไม้โท ส้ม แล้วมาหัดอ่านคำน่ารู้กันดีกว่า โอ้ มีคำว่าอะไร ร่ม ฉลาม เข็ม ส้ม นี่คือเฉลยคำปริศนาคำทายเมื่อกี้นะคะ และมาเด็กๆ เรามาอ่านคำในมาตรากลมกันดีกว่า คนเก่งใครอ่านได้อ่านเลย คนเก่งมาอ่านคำน่ารู้กันดีกว่านะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอ่านได้เด็กๆอ่านไปเลยนะคะ อ่านพร้อมกับคุณครูไปเลยนะคะ คนเก่งนะคะ มะขาม ความรู้ งูหลาม ด้ามร่ม ชมเชย เสยผม กลมกล่อม ซ่อมแซม ยิ้มแย้มนะคะ เด็กๆสังเกตคำพวกนี้นะคะ คำพวกนี้จะมีมอม้าเป็นตัวสะกด เห็นไหม สีฟ้าๆตรงนี้นะคะ อยู่ในมาตรา กลมนะคะ เด็กๆฝึกอ่านฝึกสังเกตลองดูนะคะคำไหนอยู่ในมาตรากลมนะคะต่อไปคำว่าอะไรคะ อ่านกระเทียม เสียบไม้ ไอจาม ห้ามปราม สามเหลี่ยม เตรียมพร้อม ห้อมล้อม งอมแงม แจ่มใส นะคะ ทีนี้อ่านเป็นคำแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ อ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ แม่อุ้มน้องและร้องเพลงกล่อมจนน้องหลับ อาทาแยมบนขนมปัง อ้อมป้อนขนมน้อง ชุมชนนี้มีอากาศร่มรื่น อะไรค่ะ มาแล้วพ่อกำลังซ่อมโคมไฟ สาวงามมาร่วมชุมนุมในงานบุญ เธอสวมเสื้อผ้ามอมแมม พี่ล้างจานชาม ช้อนส้อมจนสะอาด ยายสานชะลอมไว้ใส่หัวหอม เด็กๆสังเกตนะคะคำในมาตรากลม มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมีแบบทดสอบให้เด็กๆลองเอาไปฝึกทำนะคะ เด็กๆต้องฝึกอ่านแล้วก็ฝึกอ่านให้เกิดทักษะนะคะ อ่านบ่อยๆนะคะ คุณครูมีแบบทดสอบแบบฝึกหัดท้ายบทให้เด็กๆไปฝึกทำเป็นการบ้านนะคะ เติมคำที่อยู่ในมาตรากลมให้เป็นคำที่มีความหมายนะคะ ลองฝึกเป็นการบ้านนะคะวันนี้ เติมคำที่อยู่ในแม่กลมมาตรากลมนะคะ ให้เป็นคำที่มีความหมายให้เอาคำมาเติมนะคะ แต่เป็นคำนั้นต้องเป็นคำมาตรากลมนะคะ ดูนะคะเด็กๆสังเกตดูคุณครูให้คำไปนะคะ แล้วไปหาคำมาเติม แต่คำนั้นต้องเป็นคำที่มาตรากลมนะคะ ลองดูนะคะ คุณครูให้คำว่าติด เห็นไหมคะ ติด ติดอะไรเนาะข้าว หาคำมาตรากลมมาแล้วก็ต้องมีความหมาย ต้น พัด พัดอะไรนะคะ มะ ให้คำว่าชะไปนะคะ ให้เด็กๆหาคำในมาตรากลมเนี่ย เอามาใส่ตรงนี้แล้วคำนี้จะเป็นคำที่มีความหมายขึ้นมาทันทีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มาตรากลมนะคะ มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรคะ จาม ชาม ตาม ถาม เกม แถม แยม อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูหวังว่าเด็กๆจะได้ความรู้ไปนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่าน ฝึกทบทวน ฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ ชั่วโมงนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย